ที่ท่านมารับเนี่ยเป็นเจ้าของโฉนดตัวจริงเพียงแต่ว่าเมื่อก่อนเอาโฉนดไปค้ำประกัน
อ๋อ ค่ะ
กับสถาบันการเงินแล้วก็ชำระหนี้ไม่ไหว
ค่ะ
สถาบันการเงินจะยึด จึงเป็นที่มาที่กองทุนฟื้นฟูก็เข้าไปช่วยเหลือโดยการไปซื้อหนี้อันนี้จากสถาบันการเงินแล้วให้เกษตรกรมาเป็นหนี้กองทุนฟื้นฟูแทนที่เราจัดตั้งมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลชวน2นะครับเมื่อซื้อหนี้มาแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็สถาบันการเงินก็จะไม่ยึดที่ดินแล้ว เพราะว่า
อ๋อ
กองทุนฟื้นฟูไปชำระหนี้แทนเกษตรกรแล้ว
ค่ะ
เกษตรกรก็มาเป็นหนี้กองทุนฟื้นฟูแทน
ค่ะ
แล้วก็ดอกเบี้ยไม่คิดหรือว่าดอกเบี้ย1% ต่ำมาก
ค่ะ
เกษตรกรก็ทำงานชำระหนี้จนหมด โฉนดนั้นเมื่อมาอยู่ที่กองทุนฟื้นฟูเขาใช้หนี้หมดแล้วกองทุนฟื้นฟูก็คืนโฉนดให้
ส่วน
อ๋อ
อันนี้ก็ถือเป็นแนวทางในการช่วยเหลือเกษตรกรให้มีที่ดินทำกินต่อไปไม่
ใหญ่คนค่ะ
ค่ะ
ถูกยึดที่ดินนะครับแล้วก็การชำระหนี้ก็ผ่อนปลนใช้ระยะเวลาได้ยืด
ค่ะ ค่ะ
ยาวกว่าเป็นหนี้สถาบันการเงิน
ค่ะแล้วทำไมถึงเลือกมาที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังหวัด
ท่านรอง
ก็มีทั่วประเทศครับความจริงผมไปคืนโฉนดให้กับเกษตรกรหลายจังหวัดแล้วครับที่นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นและเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปอำนาจเจริญกับศรีสะเกษอีกนะครับ
แรกอะท่านคะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับ
ท่านรองคะใช้เวลานานไหมกว่าที่เกษตรกรแต่ละรายจะใช้หนี้หมดว่าที่ผ่านมาเหมือนว่าเกษตรกรกับเรื่องกองทุนฟื้นฟูเนี่ยมันจะเป็นปัญหายาวนานมาตั้งแต่สมัยเสนันเป็นมท ค่ะ
ขึ้นอยู่กับแต่ละกรณีครับ
ค่ะ
การซื้อหนี้เนี่ยก็ทยอยซื้อหนี้มาเป็นลำดับนะครับเพียงแต่ว่าในอดีตก็ยังทำได้ไม่เร็วนักยังใช้เวลาแต่ช่วงหลังตั้งแต่ผมมาเนี่ยก็ซื้อหนี้ได้เร็วแล้วก็สามารถที่จะ เอาหนี้ ของสถาบันการเงินมาเป็นหนี้กองทุนฟื้นฟูเกษตรกรก็แทนที่จะผ่อนสถาบันการเงินที่ดอกแพงกว่าแล้วก็ถ้าไม่ชำระหนี้ก็ถูกยึดที่ดินก็มาเป็นหนี้กองทุนฟื้นฟูดอกถูกหรือว่าตอนนี้ไม่คิดแล้วแล้วก็ผ่อนชำระได้ยาวกว่าแล้วก็ไม่ถูกยึดที่ดินทำกินแน่นอนแต่ว่าชำระเสร็จเมื่อไหร่ก็คืนที่ดินทำกินให้ก็คือคืนโฉนดให้
ค่ะ ค่ะ
แต่ละรายก็ขึ้นอยู่กับกรณีครับ5 ปี 10 ปีก็มียาวนานกว่านั้นก็มี
ค่ะ
ตอนนี้เงินที่คืนกองทุนนี่คืนได้เท่าไหร่แล้วครับที่ไถ่ถอนโฉนดตัวเองมาได้
ผมไม่มีตัวเลขตอนนี้
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเป็นเงินเท่าไหร่นะครับแต่ว่ากองทุนฟื้นฟูไม่ได้ทำด้านเดียวเฉพาะซื้อหนี้
ค่ะ
ค่ะ
แต่ สามารถที่จะ ช่วยเหลือชีวิตเกษตรกรโดยอนุมัติงบประมาณในการช่วย มีโครงการต่างๆที่ไปพัฒนาคุณภาพชีวิตพัฒนาการผลิตแปรรูปการตลาดให้กับเกษตรกรด้วยระหว่างที่ต้องใช้หนี้ก็จะได้มีรายได้เร็วขึ้นแล้วก็เลี้ยงชีพได้ส่วนหนึ่งแล้วก็มาชำระหนี้ส่วนหนึ่งอันนั้นอนุมัติไปแล้ว
ค่ะ
1,300 กว่าล้าน
ค่ะท่านรองคะ
ค่ะ
นะครับ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องประกันรายได้สินค้าเกษตรตอนนี้เข้าปีที่2แล้วแต่ตอนนี้สถานการณ์ภายในประเทศทั้งเรื่องเงินเรื่องวิกฤตเรื่องโควิดเนี่ยประชาชนหลายคนก็มองว่าโครงการนี้มันจะอยู่จนครบรัฐบาลหรือเปล่าหรือว่ายังไงให้ความมั่นใจนิดนึงค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ประชาธิปัตย์ก็ผลักดันมาตลอดตั้งแต่ก่อนเข้าร่วมรัฐบาลแล้วก็เมื่อมาร่วมรัฐบาลแล้วรัฐบาลยอมรับเป็นนโยบายรัฐบาลแล้วคือประกันรายได้เกษตรกรเนี่ย เสร็จไปเข้าปีที่2แล้วแล้วก็บางตัวเนี่ยเสร็จแล้วบางตัวก็อยู่ระหว่างการ ชำระเงินส่วนต่างแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดตราบเท่าที่ประชาธิปัตย์ยังเป็นรัฐบาลผมเรียนว่าเราก็ต้องผลักดันต่อไปให้ โครงการประกันรายได้เกษตรกรทั้งข้าวมันยางปาล์มข้าวโพดเนี่ยยังต้องเป็น นโยบายที่ต้องดำเนินการนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นเงื่อนไขก่อนเข้าร่วมรัฐบาลแล้วก็ยังไม่มีสัญญาณว่าจะยกเลิกเพราะนั้นปีถัดไปนี่ก็จะเข้าปีที่
ค่ะ
3ผมก็ได้สั่งการให้กระทรวงพาณิชย์กับกระทรวงเกษตรได้ดำเนินการทำต้นเรื่องแล้วนะครับว่าจะต้องเดินหน้าต่อไปในปีที่3อย่างไรเพราะว่าก็จะต้องทำเรื่องผ่านที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในลำดับถัดไป
แต่ว่ายืนยันว่าโครงการนี้จะยังอยู่ใช่ไหมคะ
โดยเร็วนะครับ สำหรับผมเนี่ยผมยืนยันในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตราบใดที่เรายังอยู่ในรัฐบาลโครงการประกันรายได้เกษตรกรจะต้องเดินหน้าต่อไปและขณะนี้ก็เป็นนโยบายรัฐบาลไปแล้วเพราะนั้นผมเชื่อว่าตราบเท่าที่มีรัฐบาลชุดนี้โครงการนี้ก็จะต้องเดินหน้าต่อไปนะครับ
ค่ะ
ท่านรองคะในเรื่องของโควิดนิดนึงค่ะตอนนี้ล่าสุดที่ประชุมศบคเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็คือประกาศไม่รับเงินเดือน3เดือนงดรับเงินเดือนทีนี้ในส่วนของรัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ต้อง3เดือนด้วยไหมคะ
ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับความจริงก็ได้คิดอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจะทำอะไรก็ต้องทำด้วยกันมัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ควรที่จะโด่งมาทำเฉพาะรัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์มันก็จะดูไม่ดีว่า
ค่ะ ค่ะ
จะไปล้ำหน้าใครต่อใครแต่ว่าเมื่อท่านนายกเป็นผู้ริเริ่มก็ถือว่าดีแล้วครับแล้วก็รัฐมนตรีประชาธิปัตย์ก็ยินดีที่จะปฏิบัติให้เป็นไปตามเงื่อนไขเดียวกันนะครับ
ค่ะ ก็คือ
ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตค่ะ
แม้ว่าจะช่วยอะไรไม่ได้มากแต่อย่างน้อยที่สุดก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
น้ำใจส่วนหนึ่ง
ค่ะ
หรือว่า เป็นการปฏิบัติภารกิจส่วนหนึ่งก็แล้วกัน